เอาละครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนลงไฟล์ ทุยไม่ใช่ลงไฟล์นะครับใน อี พี ที่สองนะครับ อี พี นี้ผมจะสอนลงไฟล์นะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาทำ ทำปุ่มเข้าเกมกันก่อนนะครับให้เรามากดตรงนี้นะครับ กดไปที่มือ หลังจากนั้นก็กดมาที่กิ๊กซอตามผมเลยนะครับแล้วก็มากดตัวสีฟ้านะ หลังจากนั้นก็มากดตรงนี้นะครับ นี่นะครับผม กดเข้าไปแล้วก็ เอากระดาษ ที่มันเป็นกากบาทนะครับเขียนอะไรก็ได้ เขียนอะไรก็ได้แล้วแต่ ทีนี้ให้เพื่อนๆมาเอาตัวแรกตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะวงไว้ให้นะว่าเอาตัวไหนมั่ง เพื่อนๆมาเอาตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะวงให้ เอาตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับสามตัวนี้นะ ปึ๊บ ปึ๊บต่อกันอย่างนี้เลยนะครับผมนะ แล้วก็ เอาตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นตัวแบบ เป็นตัวแบบอะไรอะ ตัวหนังสือมันขึ้นเวลาเรากดนะครับผม อ่าทีนี้ให้ทุกคนมาปรับตามผมเลยอย่างนี้นะ อ่าช่องช่องด้านล่างเดี๋ยวเขียนก่อน เข้าสู่เกมอ่ะผมจะเขียนว่าเข้า เข้าสู่เกม อ่าผมเขียนประมาณนี้เนาะเข้าสู่เกม อ่าอันนี้เขียนตามผมเลยนะครับเขียนตามผมก็ได้นะ dot เอเขียนตามผมว่า com dot d t s dot free fire free fire t h อ่ะอย่างนี้เลย ก็ กดเซฟไป อ่ะทีนี้ออกมานะครับผม ให้ทุกคนมากดที่ปุ่มนะกดกดตัวปุ่มนะต้องกดให้โดนนะ ทีนี้ให้เพื่อนๆมากดที่ช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับผม หลังจากนั้นก็กดมาที่กิ๊กซอว์มากดอันที่สองเลื่อนลงมา แล้วก็มาเอาอันสุดท้ายนะครับ แล้วก็มากดไอ้สีม่วงๆเนี่ยลากออกมานะครับ อ่าหลังจากนั้นก็มากดตรงนี้นะครับผม แล้วก็ให้ทุกคนมาเอาตัวนี้นะครับ อย่างนี้นะ แล้วก็เลื่อนลงมา บล็อก บล็อกตัวนี้เป็นบล็อกพิเศษนะครับไอ้พวกเนี้ยเป็นบล็อกพิเศษเดี๋ยวผมจะสอนลงทีหลังนะไอ้พวกเนี้ย คือเดี๋ยวผมจะแจกนั่นแหละ นะมันไม่มีในตัวตัวแอปนะเราต้องลงเอาเอง อ่ะ ทีนี้ เมื่อเราได้แบบนี้ใช่ไหมครับให้ทุกคนกดออกก่อน ไปที่ อี เอส ไฟล์ ให้คุณไปโดดโหลดไอ้ไฟล์ ไอ้นี้มานะครับ ไฟล์นี้เลยนะ นี่เห็นไหม ที่ผมให้โหลดไฟล์ดูดหัวเนี่ย คุณต้องโหลดไว้นะ อ่า คุณกดค้างแล้วก็กดคัดลอกชื่อ อย่างนี้ กดคัดลอก เลือกทั้งหมด แล้วก็คัดลอก ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนขออภัยด้วยนะครับผม บ้านผมมันอยู่ติดทางเนาะ โอเค ให้ช่องแรก ตัวสีแดงให้คุณกดวางอย่างนี้เลยนะครับผม อ่า ทีนี้ ให้คุณมาจิ้มไปที่ตัวนี้นะครับผม แล้วก็มาเอาตัวนี้นะครับผม เป็นตัว ไอ้เข้าไฟล์เกมนะครับ ไฟล์เกมนะ กดเข้าไปอย่างนี้ อ่ะ แล้วก็กด กดย้อนกลับก่อน อ่ะ ทีนี้เราก็มากดใส่อย่างนี้ ให้คุณมา ใส่ช่องตัวนี้นะครับ ไอ้ที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้เนี่ย นี่นะครับผม ใส่ตัวนี้เลยนะ กด วางไปอย่างนี้ อ่า ช่องหลังเราจะเขียนเป็น <coughs> เขียนเป็นว่า เขียนอะไรก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆนะ ผมจะเขียนว่าเริ่ม เริ่มทำงานนะ ผมจะเขียนว่าเริ่มทำงาน เริ่มทำงาน อ่า อย่างนี้เลย นี่นะครับ อ่า ช่องด้านล่างสองตัวนี้ให้ ช่องแรกให้เพื่อนๆมาเติมจุดอย่างนี้ ส่วนอันที่สอง ให้เราวางไอ้ที่เราคัดลอกมา แล้วก็เติมจุดด้านไปด้านหลัง อย่างนี้นะครับ อ่ะ ก็นี่นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับผมสำหรับแอปดูดหัวของเรานะครับผม ทีนี้ให้เพื่อนๆ กดติดตั้งไปหนึ่งที แต่ว่าอย่าเพิ่งเปิดนะครับ กดติดตั้งไปหนึ่งทีแล้วก็อย่าเพิ่งเปิด อ่า อ่ะ ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆกดเสร็จสิ้นก่อน แล้วก็กดย้อนกลับแอปนะครับผม อ่ะ พอกดย้อนกลับแอปมาให้ทุกคนจำเลขนี้ไว้ให้ดีนะครับ เนี่ยตัวนี้นะครับผม กดออกมา แล้วก็ไปเข้าแอปแตกไฟล์สีเขียวนะครับผม ให้ทุกคนเข้าไปที่ดาวน์โหลด แล้วก็ไปที่ไฟล์ดูดหัวของทุกคนนะครับ ไอ้เลขผมมันอะไรแล้วนะ หกศูนย์เจ็ด ของผมนะครับ อ่า ให้เราคัดลอกไฟล์ตัวนี้ แล้วก็ออกมา แล้วก็เข้าไฟล์ตัวนี้นะครับผม แล้วก็มาเข้าตัวนี้อันที่ เดี๋ยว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  ตัวนี้นะครับผม อ่า กดเข้าไป อ่า แล้วผมก็เข้าไปที่เลข แล้วก็จิ้มเข้าไป อย่างนี้นะครับ กดวางลง อ่านี่นะครับผมก็จะได้แบบนี้นะครับผม ทีนี้ให้ทุกคนกดย้อนกลับแล้วก็ไปติดตั้งแอปใหม่อีกหนึ่งทีนะครับผม ไฟล์ดูดหัวตัวนี้มันเป็นไฟล์ดูดหัวกลางแขนนะครับ แล้วก็แบบว่ากลางแขน ลาก ลากตรงท้องแต่ damage ขึ้นหัวนะครับ ก็ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมตัดคลิปไปตอนที่ติดตั้งเสร็จอ่ะนี่นะครับผม แอปเราก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรากดเข้าไปนี่นะครับ เห็นไหม อนุญาตไปเลยนี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะกดเปิดเลยเนาะอึ๊บนี่อย่างนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะตัดไปเข้าเกมเลยนะส่วน
แล้วนะครับผมก็นี่นะครับ เราก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนี่นะครับผม ไฟล์ดูดหัวที่เราทำก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ คือใช้ได้นะครับผม ก็ใครที่สนใจก็สามารถมากดติดตามและดูคลิปใหม่ๆได้นะครับ ผมจะสอนทำเรื่อยๆนะครับ แบบว่า สอนหลายๆอย่างนะครับ ไม่ไม่ใช่แค่ทำแอปดูดหัวนะ แต่ว่าไฟล์ผมทำไม่เป็นนะ ก็ ทำแอปหรือว่าไฟล์คุณต้องอัปเดตไฟล์ตลอดด้วยนะ ไม่งั้น ไฟล์มันจะไม่ทำงาน หรือว่า อาจจะทำให้โดนแบนนะครับ ต้องอัปเดตไฟล์ที่มันกันแบนทุกครั้งนะครับ ที่เวอร์ชันเกมอัปเดตนะ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าหรือคลิปหน้าผมจะมาสอนทำปุ่มลบ ไฟล์กันนะครับ คือมันต้องแยกกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ก็สวัสดีครับผม